สวัสดีครับ มื้อนี้ครูมอไม้แห้งสิพา แต่งสวนครับ <laughs> แต่งสวน แต่งเฟื่องฟ้าครับอยู่หน้าบ้านนี่ครับบ้านครูมอไม้แห้งเอา ถ่ายทางบ้านให้เพิ่นนำเบิ่งจักหน้อยไล่ๆเบิ่ง
เฮ้ย
ไล่ๆเบิ่ง
บ้านขี้ร้ายปานนี้ก็อยากถ่าย
บ้านอัน เรือนอันสิบ่สวยงามครับ อันพออยู่ <laughs> เอาพอดีพอดี นี่ครับ เอาแต่งเพื่อว่าเอาแต่งของผมนี่เป็นเฟื่องฟ้าครับด้านหน้า ด้านหลังนี่เป็นสระด้านหลังหน้าบ้านครับซ้ายขวา ด้านเป็นถนนครับ ดำเนินการสะดวกครับคุยกัน ให้เพิ่นเบิ่ง นะครับไฟแกง นี่คือบ้านครูมอไม้แห้งครับนี่บริเวณ ที่พักครับผมเลยแต่ง หน้าบ้านให้มันพอต้อนรับหน้าหนาวครับ ใกล้จะถึงแล้ว เพราะว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาสิออกดอกตอนฤดูหนาวครับเขาจึงเกิดสวยงามถ้าเขาบ่แต่งไว้ตอนนี้ มันสิบ่ทันหนาวทันแล้งครับเขาออกดอกสวยแต่เขาต้องมีการเตรียมการครับใส่ปุ๋ยเตรียมให้สวยงาม ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ด กิ่งพันธุ์นะครับสุดท้ายก็เลยแต่งไว้ก่อน เพราะว่าบ่มีเวลาสิเฮ็ดมันแต่มันพอดูดีจักหน่อยเดี๋ยวมาจากบรรยากาศมันเห็นหน้าบ้านจักหน่อยนะครับนี่คือบ้านครูมอไม้แห้งครับ แล้วก็ ดูแลรักษาดีนะครับมันก็เป็นตาเบิ่งนะครับ คันเฮาเฮ็ดส้มๆอิหยังก็ตามครับ มันย่อมบ่มีผู้อยากเบิ่ง บ่มีผู้อยากเบิ่งดอกครับอันแนวมันส้มๆโดยเฉพาะครูมอไม้แห้ง <laughs> พี่น้องก็สิคือกันแหละครับ ต้องมักเบิ่งอันงามๆสวยๆ ฝากไว้นะครับ ผู้หญิงผู้หญิงคือกันคันบ่ทาแป้งบ่แต่งตัวมันก็ดูบ่ดีเลยครับกับคำไทยคำว่าหยังก็ครับ ไก่งามพอขนคนงามพอแต่งบ้านเรือนคือกันนะครับก็คือกันเบิดครับถ้าบ่แต่งมันก็ดูบ่ดี นะครับดังนั้นก็ฝาก ทางคนนี่ คันว่านี่ตาเหลือกใส่ผู้นี้ <laughs> ผู้จังหนึ่งหวะ <laughs> ผู้จังหนึ่งนะครับคันเขาไปส้มผู้อื่นว่างาม กัดเจียวกูกวดผู้ใด แต่ว่าคันเจ้าของบ่เฮ็ดอย่าโทษเขาครับเป็นเรื่องปกติของคน นะครับก็ฝากไว้ทุกคนครับแต่งบ้านให้ดูดี แต่งอิหยังก็สวยงามเบิดนะครับให้เฮาเบิ่งบรรยากาศเฮาตื่นมามันก็สดชื่นครับสร้างบรรยากาศให้รอบๆบ้านเฮาให้มันดูดีเท่านั้นนะครับฝากให้แต่งบ้านของทุกคนครับ แล้วอย่าลืมครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ครูมอไม้แห้งนะครับฝากแน่คลิปนี้ครับ เล็กๆน้อยๆครับที่อยู่ใกล้ตัวบ๊ายบายครับ